ฮัลโหลครับ ครับ นี่ เป็นต่อจากภาคแรกนะฮะ ภาคสองนะฮะ ครับ ก็ แรกเลยฮะ ก็ เอาเพลงที่คุณต้องการมา ครับ ถ้าอยู่หน้าจอก็ลากลากมาเลยฮะ ฮะ ลากมาก็จะเป็น อย่างเงี้ย ก็ปล่อยฮะ มันจะมี หน้าต่างนี้ขึ้นมา ก็กด next ก็ ก็ลองฟังดูฮะ โอเคฮะ ก็ next ต่อไปฮะ กดเนี้ยครับ เลขสองนะฮะ เนี่ยกดเข้าไปฮะ จะเปลี่ยนตรงนี้ฮะ ก็ตรงเนี้ยสังเกตตรงนี้ให้ดีจะเป็นเราจะหาร้อยยี่สิบแปดนะ ครับ หาร้อยยี่สิบแปดนะ เจอแล้ว อ่า เนี่ยร้อยยี่สิบแปดข้างหลังไม่เกี่ยวนะร้อยยี่สิบแปดข้างหน้าเฉย หาเจอแล้วก็กด next ต่อนะ แล้วก็ลองฟังดู อ่าอะไรเงี้ย ก็ก็กดอ่ะ โอเค ก็กด next อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร finish ไปแล้ว จะได้แบบนี้ฮะ จะได้แบบนี้มานะ ครับ ก็ลอง ลองเล่นดู หา เขาจะเป็นอย่างนี้ เราก็ต่อจากไปก็ ใส่ลูปนะ ลูปแดนนะ ประมาณนั้น ผมก็จะเป็นลูปแดนนะ หามาจาก เว็บ ดี เจ เอส อาร์ ครับ ก็ เลือกลูป
ตอนนี้ใครอะ What?
ครับ แล้วก็วางลูปลงไปแล้วก็ ลองฟังเลย เห็นได้ว่าจังหวะ จะตรงกับ การร้องนะ ปรับเสียงตรงนี้ครับ เดซิเบลเงี้ย ปรับไปแล้ว จะเอา ดังแบบสุดตีนหรือว่าจะเบายังไงก็ได้นะ ปรับตามใจชอบนะ ก็ มาถึงตรงนี้ต่อเลยฮะ ก็ ก็ทำไปเรื่อยๆฮะ อ่า ก็ไม่ต้องเครียดนะ
นี่ไงลูกค้ามาแล้วเว้ย บวกแปดอะไรบวกแปด
เราก็ลองวางไปเรื่อยๆฮะ วางไปนะฮะ ก็ดูเสียงด้วยฮะ แล้วก็ดูเนี้ย แล้วแต่จะแต่งยังไงก็แล้วแต่ฮะ ได้หมดนะ เนี้ย โอ้โห เงี้ย วางเงี้ย โอเคฮะ ก็ลองวางวางไปเรื่อยๆฮะ ลองวางไปเรื่อยๆฮะ ก็ แล้วเราลองมาฟังเพลงกันนะครับ อ๋อลืมบอกไปต้องว่าถ้าใครอยากได้จังหวะเร็วๆก็นี่ครับปรับ ตรงนี้เลยครับ แล้วแต่ครับ ส่วนตัวผมจะปรับแค่ร้อยห้าสิบพอนะครับ พอประมาณนะฮะ เสร็จแล้วก็กด enter นะฮะ ฟังฟังนะ เอ๊ะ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  เห็นได้ว่าจังหวะจะเร็วขึ้นนะ ก็ฟังต่อนะฮะ ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ลองทำดูนะครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็ลอง ศึกษาค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ
เอาคน
ทำไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบนะครับ
นึกว่าใคร
ครับ ก็พอ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่เลยอาจจะนานหน่อยแต่ก็ จะตัดตัดไป
ไปฟรีโซนดีกว่า
นั่นแหละเว้ย นั่นแหละ
ยังไม่มาเหรอ
ไม่มาพ่องานมาตั้งนานแล้ว
เอ้า ไปแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าลูกค้ามาแล้วอ่ะ
ตีโซนพ่อกัน
รู้สึกว่าลูกค้าจะมาแล้ว
มาดิมาเล่นกับกู
เอ้ยมาจริงๆด้วยรอลูกค้าก่อนสักครู่นี้มันจะมา
เร็ว
โอ้มันจะให้ผมแค่นี้ห้านี้ละมั้ง
มาเร็ว
ครับเอาพอแค่นี้แล้วกันนะต่อไปก็ไปแต่งกันเองเองนะครับ ส่วนใครที่จะเซฟเป็น เอ็ม พี สาม นะครับก็คลิกไฟล์ ครับ นี่ครับ คลิกตรงนี้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกกัน ครับ คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็เลือกที่คุณจะเซฟนะเลือกเป็น เดสก์ท็อปนะหน้าจอนี่เลยฮะก็จะสะดวกกันไอ้นี่ฮะ ครับ ตรงนี้ใส่ชื่อเอาไว้แล้วแต่ครับ ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยครับ ก็ให้เลือกเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ครับ คลิกเลยครับ อ่า นี่ครับ เลือกเป็น เอ็ม พี สาม อันนี้ครับ สำคัญจริงๆครับ ต้องลองดูให้ดีนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ซี ดี อะไรสักอย่างเนี่ย ครับ ก็ลองนะครับ คลิกไปเลยครับ พอเสร็จ พอเซฟ ทำเพลงเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็เซฟแบบนี้นะ แล้วก็เซฟเลยฮะ จะมีหน้าต่างการดาวน์โหลดอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ ก็รอจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะฟังผลงานหรือว่าจะทำต่อเงี้ย เอาฟังผลงานก็กด Open นะฮะ เพื่อฟังนะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นฟัง ครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ เอ็ม พี สาม นะฮะ ครับ ส่วนใครที่จะเซฟเป็นเป็นผลงานแบบนี้เลยก็เซฟนะฮะ แล้วก็เลือกนะ ใส่ชื่ออะไรนะ อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยครับ ก็ใส่ไปนะครับ เซฟเงี้ยครับ ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้ครับ เอาไปแปลง แปลงไฟล์เอา แต่ตัวผมมันจะเอาเป็น เอ็ม พี โฟร์ ซะดีกว่าครับ จะได้เก็บไปฟังในแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะ ไปลงโฟร์แชร์ก็ได้นะ ครับ งั้นวันนี้ผมขอจบเรื่อง ACID Pro นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ
ลงไปกิ้งเลยอะ
แล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจนะ ก็เปิดคลิปดูใหม่เรื่อยๆก็ได้ ไม่ว่า ใครที่จะแบบว่าอยากได้โปรแกรมทำเพลงหรือรูปแดนอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยครับ หรือว่าเพลงแดนอยากได้ไปเปิดอะไรเงี้ยครับ ก็เข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เจ เอส อาร์ ดอท คอม นะ ที่เดียวนะ วันนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ